สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมยอดวันกอเก่าไก่ไฟ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมผัสระหว่างนนทยาพารวยกับแม่สีนะครับ แม่สีงวดนี้เพิ่งให้มาแล้วงวดวันที่สิบหกมีนาคมหกเจ็ดนะครับเพื่อที่มาได้ยังตามไปฟังนำกันครับเข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอมวลตะมวลที่กันนนทยาแบ่งปันมาให้เพื่อที่จะทำเป็นคลิปเพื่อว่าจะ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังดูรูปไปนำกันทุกๆคลิปนะครับเพื่อนเสมาได้ยังตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมนะครับตามผมมานะครับ
เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของแม่สีนะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของแม่สีเข้าเก้าสามตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้แม่สีฝันแล้วนะคะฝันแล้วมั่นใจหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปชมนำกันเลยค่ะ พี่น้องเอฟ
เราเราเป็นโรค
ซีเอ้ยนนทิยามาสัมภาษณ์แม่สีงวดแรกนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้า
อันนี้หนูให้เพิ่นเบิ่งซื้อขึ้นหน้าจอให้เลย เพิ่นบอกว่างวดนี้เก้าเก้าสามสามเก้าเก้านะคะถ้าตัดมันก็ตัดได้แค่เก้าสามกับเก้าเก้าเลขออกเก้าสามบนออก ห้าเก้าสามโอ้ยสุดยอดนะ
โอ้งวดที่แล้วเด้อ
อันนี้ยอดให้เพิ่นเบิ่งมันก็มีคนเบิ่งคลิปคลิป ของแม่สีงวดที่ผ่านมาก็สิมีคนเห็นก็บ่เห็นแม่พ่อ
อืม
ก็เลยว่าไทยเพิ่นเบิ่งว่าของเก่าเป็นจังซี่เอาลงงวดแรกเขาตรง
อีอีหยังก็อี
ฮะ
คนเล่าอีแปลงนี่ยังก่อน
เอ้ยแป้ง
มัน
แป้งกับบ่เขาหลายงวดบ่เขาหลายงวดแล้วกับแป้งแล้วว่าไปตามแม่สีผุนแม่สีเลขแม่สีครั้งเดียวเขาอีได้เข้าเข้าสาม
บอกกูว่าเป็นยังไง
แม่ก็เขาเรื่อยแม่ก็เขาเรื่อย
ได้บ่วันนี้เขาเรื่อยเราแม่ได้ซื้อบ่วันนี้เก้าสามวันมาหัน
แต่ว่า เอาก็ยังว่าบ่ได้ลง แต่ว่าแม่ก็ซื้อเก้าเก้าสามอยู่แต่ว่ามันก็บ่ถือ
บ่ได้บ่ได้ตัดสองตัว
เออ
อืมก็เสียดายให้โอ้ยเนาะ อันบ้านข้างๆอ้อมแอมเขาเจ้าถือน้ำเขาเจ้าปั่นค่ากับเขาวให้บ่ล่ะแม่
เขาเจ้าก็ให้อยู่
อืมดีแล้วดีแล้วงวดนี้ฝันไหมเด้อบัดนี้ เอฟ ซี เพิ่นเห็นงวดแรกเพิ่นบ่ทันกล้าลงทุนนำ
เออ
เพิ่นก็ว่าอยู่โอ้เสียดายเนาะเลขแม่สีเข้าเนาะเก้าเก้าสาม สามเก้าเก้าซ้ำนั่นหนึ่งนะ ถ้าแป้งไปลุยมัดเข้ากล้องนี่ฝันไปงวดนี้
ฝันแล้ว
ฝันว่าจังไดน่ะเอาเว้าเว้าเว้า
ฝันว่าได้จับปลา
เอาคือฝันดีแท้ ปลาอยู่หน้าไปล่ะ
จับปลาหน้าไผ
ไปลักเอาหรือว่าจังได
บัวมันบืนขึ้นมาอันฝันเห็นอยู่ใต้เถียงหน้ากระเจ้าไหม
ได้หลายบ่
จับปลาได้สองตัว
อืมแม่
ปลาดุก
จ้าเอาคือฝันคือเดี๋ยวหนูไปสัมภาษณ์ไผเนาะ เออหนูไปสัมภาษณ์พ่อเวพ่อเวฝันว่าได้ปลาดุกสองตัวฝันคือกันกับแม่สีเลย
ฝันว่าได้ปลาดุกสองตัวแล้วก็ได้ ได้กบอีกสี่ตัว
เอาคือฝันดีแท้ได้ทั้งกบได้ทั้งปลา
อ่า
คืนเดียวนี่บ่
คืนเดียว
ฝัน
แต่เที่ยเดียวนี่
ฝันแต่มือใดแม่
หอบเอา
แม่สี
ฝันหลายมือแล้ว
อืม
หามือแล้ว ฝัน
สิถามได้บ่นี่มองสิถามก่อนจะฝันได้เขียนเลขไว้บ่ คันเขียนเลข
บ่ได้เขียนเด้
คันเขียนเลขไว้หนูว่าเลขจะเข้า
บ่ได้เขียน
เราบ่ได้เขียนเรา แม่สีตีว่าจังใดฝันว่าได้ทั้งปลาทั้งกบเนี่ย
แม่ว่า มือแม่จับกะหาแม่นบ่
จ้า
ไปที่นี่ กบมันเป็นเก้า
จ้า
แต่ว่าปลาเป็นแปด
จ้า
แต่ว่า ปลานี่มันสิเป็นทั้งเจ็ดทั้งแปด
จ้าแต่ว่าปลาดุกมันบ่มีเจ็ดเด้เนาะ
ปลาดุกมันว่ามีเจ็ด
จ้าเป็นทั้งเจ็ดทั้งแปดแม่เคยฝันเห็นว่าจับปลาจังเสียวะ แต่ก่อนหน้านี้เคยฝันเคยฝันว่าจับปลามันออกหยังอะถามมองนี่ละมองสิรู้เรื่อง
เฮ้ยฝันเห็นดูดิ แม่นบ่
จ้า
มันมันก็สิมีเจ็ดมีหยังนี่แหละฝันฝันเห็นยามใดนะ
บ่ค่ะ
แต่ว่าส่วนมากอะคันแม่ฝันเห็นมันสิบ่มีแปดจักเที่ยเด้มีแต่เจ็ดเด้
ปลาดุกกะสร้างมันบ่
ปลายังไงล่ะ
บ่ มันสิมีแต่เจ็ด
มีเจ็ด
อ๋อแล้วแม่สีตีว่าเจ็ดหยังค่ะ ได้ปลาสองโตเนี่ย
เจ็ดสองแล้ว
อืมเจ็ดสอง เราฝันว่าได้กบสี่โตตีว่าจังใด
กบสี่ตัวตีตีกบกบ กับเก้าสี่ไง
อื
แต่ว่า
ม
คันฝันเห็นกบบ่ค่อย บ่ค่อยมีเก่าเด้
เอาแล้วมันมีหยังฤทธิแม่ แม่ว่า <laughs> ฝันเห็นกบมีหยังอ่ะ
ฝันเห็นกบส่วนมากมันสิมีสองนะ
สอง
อีหลี
สองหยังมา
จักสองหยังแหละ ฝันเห็นกบยามใดบ่เป็นเก่าจักเที่ย
อ้าว ฤทธิแม่เป็น
คนคนคนสิว่าฝันเห็นกบมันเป็นเก่าแต่ว่านี่บ่บ่มีบ่มีอีหลี
แม่นคันฤทธิหนูฝันว่าได้กบสี่โตน่ะมันเก่าสี่แล้วแหละคันเลข เอามือจับเอาบอก
มันก็สิว่าสี่สองอันอีหยังนั่นติ
ที่สองออกมันว่าหันหรอ
ออกก็สร้างแล้วสี่สองสองสี่อีหยังขึ้นไปเห็นไหม
อื มอืมอืม คันคันแม่หนูตีเนาะหนูก็สิตีอัน
มันเป็นเลขตัวเก่าอยู่แต่ว่ามัน
บอกค่ะ
ก็บ่แน่ที่มันออกข้างบนนี่หยังไปเสียื
อ ม ที่ว่า
แต่ว่างวดนี้นี่ อันมักอัน สองนี่ละลาย กับเจ็ด คันเห็นฟันเห็นป่านสิมีเจ็ดหลด
อืมปลาสองตัวเลยตีเจ็ดสอง
ได้สองตัวปลาดุก
เลขอยู่ในนี่สี่สองสองสี่เจ็ดสองสองเจ็ดแม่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 สีมักตัวใด
แม่มักเจ็ดสองสองเจ็ด
เอาสีวงหายตัวใหญ่ มีสองคู่ซ้ำนี่แมันบ่อืมวันนี้สิ สิบ่ให้พลาดเลยแมันบ่
จักสิฟาดบ่ฟาดแล้วกับผู้ได้แม่นมองเลขเนาะ
บ่ซื้อน่ะแหม่วันว่าหันว่าสิซื้อบ่พังก็บ่ให้ซื้อ
ลังเทียมันปล่อยให้ซื้อก็มันก็บ่ถือกันนะ
อืมอืมอืมก็เลย
มันก็ปล่อยอยู่ลังเทีย
ก็เลยเชื่อเพิ่น คันตีเป็นเลขสามตัวแม่สีสิตีจังไดนะคะ เลขสอง
ก็เอาสี่ใช่แหละเนาะ
สี่หยัง
สี่สองเจ็ดสี่เจ็ดสองตัว
อ๋อ สี่สองเจ็ด สี่ เจ็ดสองว่าแม่เป็นสี่ เป็นผู้หญิงกับสี่ซื้อว่าสีนี่กับสี่จับปลาสองโตวก็เลยตีสี่สองเจ็ดสี่เจ็ดสองมันว่าแม่
แต่ว่าเอามือจับมันเป็นหาอยู่ แต่ว่า ต้องเด่นไว้ผู้ใดมาหาก็เอารถ
ผู้ใดมาหากับหาหาเจ็ด
เอาหาใส่
หาสองเจ็ดหาเจ็ดสองมันบ่ค่ะตัวตัวร่องมันบ่
แมน
ฟังเด้อพี่น้องพิจารณาเด้อแต่ว่าสองสี่สี่สองนี่ตัดแค่สองตัวมันบ่ค่ะแม่
แมน
หาสองเจ็ด
อันนี้มันเอาล่องไว้ซื้อดอกเพราะว่า
หาเจ็ดสอง
ลัทธิมันฝันแบบ เพราะว่างวดนี้มันแบบว่า
แต่ละงวดสิฟันหน่อยๆจังสิบ่
ฝันฝันกระเตียวนี่นะ
อืมบ่ฝันหลาย
งวดสองงวดศูนย์เจ็ด ลักลงออกของผัวผัวขายเนาะ
จ้า
ลงออกแฟน อัน สองร้อยสามสิบบาทเงินแม่
ค่ะ
เพิ่นเลยว่าแม่อันผู้ใดถือเลขว่าคือบ่มีซื้อไว้ค่ะ
<laughs>
เพิ่นเอาเงินมา ที่แท้แม่เมียอยากออกลงเอานะ
อื ม
ลงถือดูเด้
จ้า
ลงถือเลข
ก็นั่นล่ะหนูเห็นแม่สีว่าจังซี่ล่ะ
บัดนี้ตอนหนึ่งสอง ตอนหนึ่งสองก็ลักลงเอาเด้
อื
อ่ะมันสิมันออกหนึ่งสองอัน
ม งวดนี้ไปร้อยลงตัวใดล่ะเนี่ย
วันนี้บ่ทันได้ลงบ่ทันได้บื้อใคร
ร้อยซื้อไว้ ได้ลอตเตอรี่สักใบไป
บ่
อืมส่วนมากสนับสนุนเอกชนบ่แม่
เราบ่ซื้อ สมัครก็ซื้อซุงวดลอตเตอรี่แล้วก็แล้วก็ซื้อ
อืมซื้อไว้อยื่นบ่ค่ะ
ซื้องวดละ แม่น
เอาหนูค่าสัมผัสนี่กินไปเขา
ฮะ
แม่สีกินเขาไป
บ่บ่เคยกินข้าวง่ายกินกาแฟกินหยังไปละ
อ๋อให้เพิ่นกินก่อน
บ่เราก็หิว
บ่พังว่าฝันที่นั่งกินข้าวอยู่นี่
ท่านก็บ่แม่นแล้วก็อยู่
อ๋อ <laughs> พอแล้วว่าฝันบ่แม่นเลยบ่อยากบอกให้แม่สีบอก เอฟ ซี ผู้เดียวบ่พ่อ <laughs> อันออกก็เล่ากินข้าวแล้วบาแล้วบ่แม่น ผู้แม่นนั่งยิ้มอยู่เนี่ย
กล่าวว่าจะได้ว่าเจ้าของแม่นเด้ ก็ลงไปจังซี่ก็อยากอายอยู่เด้
มา เลขแม่สีก็หนูอยากสัมผัสเลขแม่บ่หลายตัวหน่อยแต่ละงวดนี่ฝันเทียเดียวจบบ่
ฝันก็จบก็ ก็บ่ฝันอีกนะฝันฝันมีคนมาบอก ก็บ่ถึกไง
อืม
แต่ว่าคันเฮาฝันจังซี่เฮาตีเอาจังซี่
คันฟันเตียวนี่ถือก งวดที่ผ่านมานี่งวดที่ผ่านมาเก้าเก้าสามบ่ได้สอนเลยว่าเลขมาแต่ไส
มันสิถึกเรื่อยๆเลย ฝันเอาเด่นฝันตีเอาเด้
ฝันจังไดงวดที่ผ่านมาจังไดเก้าเก้าสามเอาเว้าให้ฟังนำแน่หนูว่าสิสออยู่ทางส่งสิฟ้าวๆแล้วบ่ได้สอ
ฝันเห็น ฝันเห็นแม่
ค่ะ
เลยตีแม่เป็นเก้าเก็บบักเขียบมาสามหน่วย
จ้า จ้า
บัดนี้เลยว่าอีแม่ เก็บเอา มึงเก็บเก็บมาจังไดเก็บมาสามหน่วยเออกูสิแต่งอีหยังว่าซั่น
จ้า
เลยตีบักเขียบสามหน่วยแม่นบ่
ค่ะ
เขียบกับเก้าสามอีแม่กับเก้าบ่ตีศูนย์เด้บ่ตีแม่ศูนย์เด้แม่ตายแล้ว
จ้าอื มบ่มาเขียบกับบ่ตีเป็นศูนย์แม่นบ่
บ่บักเขียบสามหน่วยเออ
ภาษาไทยสิ ภาษาไทยสิเป็นน้อยหนาเด้อพี่น้องภาษาอีสานนี่มาเขียบภาษาลาววันละคำนะคะ <laughs> อ๋อตีแบบนั้น
เก็บบักเขียบมาสามหน่วยมาให้แม่
ลูก ในปีเก้าเก้าสาม
แม่เป็นเก้าบักเขียบบักเก้าบักเขียบสามหน่วย เลยตีแบบนี้เห็นไหม
เก้าเก้าสามจังหวะเก้าสามตรงๆ
เขียบเก้า ว่าจังสี่เด้บัดนี้สามหน่วยเก้าสามบัดนี้นี่แม่นั่นผู้เฒ่าเห็นว่าเก้าบ่ตีศูนย์นี่แม่
อืม จ้า จ้า อืมเพิ่นเพิ่นตายแล้วก็ย่า
ว่าฝันว่านั่งนั่งเว้าน้ำกันเออ
แต่ว่าเพิ่นอายุเท่าไหร่แม่ตอนตาย
แปดสิบแปดปี
อืมคันแม่นหนูตีหนูก็สิไปตีอายุเพิ่นพูนบัดนี้ถ้าบังเขียบสามหน่วยหนูสิตีศูนย์สามพุ่นโอ้
มาเกียบสามหน่วยมาเขียบเขียบเก้าอีหยังตีไปจังซี่ไหม
ถ้าว่างวดนี้สรุปได้พี่น้องสรุปงวดนี้แม่ซีว่าฝันว่าได้ปลาดุกสองโตเพิ่นตี เพิ่นตีโตเพิ่นเป็นสี่ ปลาสองโตเพิ่นว่าเป็นสองปลานี่บ่เพิ่นฝันเห็นปลายามใดบ่เคยเป็นแปดเพิ่นว่าเป็นเจ็ดเพิ่นเลยตีสี่สองเจ็ดสี่เจ็ดสองนะคะ สำหรับเพิ่นฝันว่าได้กบสองได้กบสี่โตเพิ่นว่ากบก็บ่เคยเป็นเก้าลิกที่เพิ่นฝันนี่จะเป็นสองเพิ่นก็ว่าตีสี่สองสองสี่ทั้งหมดทั้งมวลแม่สีว่ามักเลขเจ็ดสองสองเจ็ดก็เลยวงให้ตัวใหญ่ๆคือสี่สองเจ็ดสี่เจ็ดสอง อ้าวให้ เอฟ ซี โชคมานำเด้อจังสิได้ค่ากับเขาวเด้อค่ะ
จ้า
ครับกับวางมา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงเสียยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทยาในสาหลูเลขของแม่สีนะครับสำหรับไว้ถ่ายคลิปนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่สีเขาก็ซ้ำตรงๆวันนี้ก็ฟันอีกแล้วเน้นๆหางเดียวงวดวันที่สิบหกมีนาคมหกเจ็ดนะครับเพิ่นก็ฟันมาได้ยับป่าเพิ่นตีเจ็ดสอง สองเจ็ดนะครับ ก็ตีอีกสองสี่สี่สองเพิ่นก็เน้นให้เจ็ดสองสองเจ็ดนะครับเลขสามตัวเพิ่นก็เน้นให้ สี่เจ็ดสอง สี่สองเจ็ด กับห้าสองเจ็ด ห้าเจ็ดสองนะครับ บนล่างนะครับเป็นแนวทางสื่อสารกินแบ่งของรัฐบาลก็มา เอฟ ซี และท่านผู้ชมท่านคงสิได้ยินฟังแล้วนะครับสำหรับผมถ่ายคลิปนี้ขอยุติเพียงส่ำนี้พบกันคลิปต่อๆไปและคลิปนี้โชคดีสวัสดีครับ